ต้องถอยไปก่อน เฮ้ย โอ้ หลุดครับหลุดครับ แหม เล่นอย่างเดียวเลยครับคนนี้ มีหยอกครับมีหยอกครับ
ไม่เจ้าเกียร์เต็ม
หยอกอย่างเดียวครับเท่าแก่ครับ แหม
โอ้ย
เขาจะทำ ยูทูบ หรือเปล่าหยอกอย่างเดียวเลยครับทำเล่นเสมอเลย
เตะกันเตะ ทำรถให้ติดเฉยๆ
ดูครับฝนตกครับ
ไม่มีอะไรทำ
เอฟเฟกต์อย่างเดียวเลยครับตอนนี้ อ่ะถอยอีกแล้ว ถอยอีกแล้ว โอ้หลุดฝั่งโน้นอีกโอ้ย
ไม่เจ้า
ตายแล้ว
เอา
ทำไมเขาแสดงเยอะจัง <laughs>
ไม่ตายเลย
โอ้หนักหนักหนัก
บานานี่ระบบอนุ
ต้องให้เท่าแก่ของจริงมามามัดเลยครับตอนนี้
มันโมทอดโมตันไตนะ
ดูเองนะครับ เอฟ ซี ใครจริงใครแท้ครับ ดูเอานะครับ
ตัวคนภาคเรานะ
มัดยังหลุดนะครับ เอา เอา ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว โอ้ โอ้ เอา ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเด็ก
ไปแล้วครับขึ้นแล้วครับ
ไปกับรถมา ไปกับรถจะต้องหน่อย
ดูครับดูครับ
โอ้
แหม นี่แหละครับของจริงครับ
จริงก็ต้องแบบนี้แหละ
โอ้คนนี้สุบุรีนี่ก็เท่าแก่นะครับคนนี้เท่าแก่ใหญ่ครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับแต่ละคนนี่ นี่ก็เท่าแก่นะครับโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะ ควายมือไปหลังใส่แว่นนะครับเนี่ยทุ่งนาของแกทั้งหมดนะครับตรงนี้
ได้เลยนะ
ไม่ธรรมดาครับแต่ละคนครับ โอ้เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
เอาต้นไม้มาเป็นต้นครับดูดิครับ สองต้นนะครับเอาไม่อยู่ครับ ต้อง แอล ห้าสิบ นะครับถึงจะเอาอยู่ เออ
โอ้โห
ออกออกออกมานี่มานี่
ให้จะถ่ายอีกไหม
ดูครับดูครับโอ้เท่าแก่สามคนครับ คนนี้ไม่ได้ธรรมดาครับไม่รู้เสียภาษีหรือเปล่า <laughs> น่าจะหนักครับ โอ้มีแต่เท่าแก่รถทั้งนั้นสามคนนี้
เอา
ของจริงครับ
เอา
เอ้ย
เท่าแก่ก็แต่งตัวแบบนี้ครับ แต่งตัวไฮโซนี่มีแต่เป็นหนี้ทั้งนั้นครับ โอ้ หน้าตาแจ่มใสนะครับรถขึ้นได้ครับตอนนี้ ยิ้มได้ตลอดครับ
โยสลักแกใจ
เอาละครับวันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับ ดูท่าจะเรียบร้อยแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่ารถนี้จะไปจมอยู่ตรงไหนอีก
เจ้าตรงไหนก็ไทย
ฝากเลยครับอนาคตของชาติ รูปหล่อครับคนนี้ อนาคตนี่ไม่ธรรมดาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
โอเคได้แล้ว
สวัสดีครับผม